ผมไปแล้วนะเดี๋ยวให้รถไฟสักลำเก็บหน้าจอไหม เอารถไฟไป
แค่เดี๋ยวแค่ได้จะอะไรวะ
ตรงแล้วนะ ไปแล้ว
เอาโอเค
ไปมา ไปแล้วพี่อันนั้นผมตามมาแล้วตัวเดียว
โอเคโอเคก็คุณรักน้องก็คุณรัก ขอบคุณมากของนี่ว่าคุณมากน้องขอบคุณครับ1 2 3 4สวัสดีครับ ย่างมากินกับน้ำจิ้มนี่ครับพี่ นะครับ แล้วอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เสร็จแล้ว ก็ยกใส่ถาดนะครับยกใส่ถาดแล้วก็ราดน้ำจิ้มนี้เลย นะครับ ไม่ได้ซื้อผักนะครับไม่ได้ซื้อผัก ไม่ได้ซื้อผัก ตังหมดกับผมตังหมด วันเดียวพี่ก็กินหมดละ <laughs> ใช่พี่ ผมพูดว่า2 วันนี่คืออย่างเยอะแล้วนะพี่2 วันคืออย่างเยอะแล้วนะครับผม คนปกติวันเดียวก็กินหมดแล้วพี่150 150คิดดูนะพี่คิดดู ขอบคุณครับพี่ขันทอง ขอบคุณหวยใจนะพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ มันผมเนี่ย ผมย่างเก็บไว้แล้วก็เอาไว้แกงด้วยนะครับ เอาไว้แกงหรือต้มผมว่าเจ้าหนังเนี่ยหนัง3 ก้อนเนี่ยนะครับเอาไว้ต้ม กับยอดมะขาม ไอ้ ก็ หมูกิโลละ150หมูกิโล150ตีว่ากินวันละ50 บาทครับ ผมคิดว่ากินละวันละ50 บาท3 วันก็150นะครับผม แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณมากพี่ เดี๋ยวนะครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพี่ให้ดูหน้าหล่อๆผมก่อนนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่คอย support ผมตลอดนะมาก็ให้ของขวัญชิ้นใหญ่ตลอดเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ดาวด้วยนะครับพี่ดาวขอบคุณพี่ดาวด้วยนะที่คอย support นะพี่ดาวนะขอบคุณครับขอบคุณครับ มันแคปในจอไม่ได้เป็นอะไรวะ ขอบคุณครับพี่กันทองไว้ใจสองพันนะครับ พอเลยลูกค้าเข้าก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้รวยๆนะพี่นะขอให้รวยๆนะ